สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาททุกรายการเลยนะคะ ปิดคู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ พระสมเด็จมีเกศที่เอียงนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีเกศที่เอียงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ อาจจะมีหลุดลอกไปบ้างแล้วนะคะ อ่า แต่ก็ยังมีคราบหลงเหลือไว้ให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ สามร้อยห้าสิบบาททุกรายการ ปิดคู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ปิดคู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนพระสมเด็จปกโพเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ รายการที่สามนะคะ ด้านหลังนะคะมีรอยแบบนี้นะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เป็นองค์น้อยๆนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ เน้นส่องให้ดูเนื้อผิวนะคะ อธิบายมากก็ไม่ค่อย พูดผิดพูดถูกอีกอะ เนี่ย อันนี้จะมีเกรดเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่นะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อโรย เป็นเนื้อแบบมีโรยมวลสารนะคะ เป็นเนื้อแบบมีโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ด้านหลังนะคะ โรยมวลสารเต็มแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวแตกลายงานะคะ เป็นเนื้อผิวแตกลายงา มีโรยมวลสารเต็มนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จรายการที่หกนะคะ ค่อยๆส่อง ค่อยๆเลื่อนขยับให้ดูให้เห็นกันเลยใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หก ด้านหลังมีความขรุขระนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ด้านหลังมีความขรุขระแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูกันนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ด้านขอบเนี่ยจะมีคราบลงรักไว้นะคะ สีดำๆนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อผิวก็จะมีสะเก็ดรักติดแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เดี๋ยวค่อยๆขยับค่อยๆส่องให้ดูนะคะ องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ด้านหลังนะคะ มีรอยสอง สองขีดแบบนี้นะคะ มีรอยสองขีดนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ดูเนื้อผิวนะคะ ดูเนื้อผิวแปลกๆแบบนี้นะคะ เนื้อผิวแปลกๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้ก็มีรอยสองขีดนะคะ แต่ละองค์ขีดมาไม่เหมือนกันเลยนะคะ เนื้อผิวแตกต่างพิมพ์แตกต่างกันนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ นี่ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสอง ด้านหลังมีรอยแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยสองขีดเหมือนกันเลยนะพี่ ขีดมากขีดน้อยนะคะ ไม่รู้ยังไงนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ อ่านชื่อก่อนเลย เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะในการปฏิสังขรณ์นะคะ เขาใหญ่สุพรรณนะคะ รายการที่ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่สิบห้านะคะ พระกิ่งนะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ มีพญาครุฑนะคะ วัดเขียนว่ายังเห็นนะ เขียนว่าวัดระหารไร่ระยองนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีฝั่งพญาครุฑนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีฝั่งพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี รายการที่สิบ แปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นสิงห์นะคะ สิงห์รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ ด้านหลังองค์นี้นะคะ มีฝั่งพระพิฆเนศนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีฝั่งพระพิฆเนศนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขมีรอยจานนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญทรงกลมนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญทรงกลมหลวงพ่อกวยรายการที่ยี่สิบสอง เขียนวัดโคสิตารามนะคะ เขียนวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ด้านหลังตัวอักขระยันต์แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ วัดบ้านไร่ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขมีรอยจานนะคะ มาด้วยนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เขียนวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เขียนวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระนะคะ เป็นพระหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ อาจารย์ เดี๋ยวนะ อาจารย์ฉินนะกาโม อายุแปดสิบหกปีนะคะ วัดทุ่งแหลมกิ่ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่มีชื่อย่อนะคะ หนูก็ไม่รู้จักนะ เหรียญนี้นะคะ องค์นี้หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาหลวงพ่อท่านแบบ อ๋อนี่ อาจารย์หนู อาจารย์หนูนะคะ ฉิมมะกาโนกาโม นะ อาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมกิ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ หลังเรียบนะ องค์นี้หลังเรียบนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะ ปู่ไข่ไหมพี่ ปู่ไข่ไหมคะ หน้าตาแบบนี้นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ พระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่จะสวนไปสวนมาแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ รายการที่สามสิบนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพิเศษนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเขียนนพเก้านะคะ ลาภผลภูลทวี ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ที่ระลึกนะคะ ฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ ที่ระที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ สองห้าหนึ่งแปด หลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญที่ระลึกรับราชการนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญที่ระลึกรับราชการหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ปีสองสี่แปดสามนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ อันนี้กิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ดูมือนะคะ มือน่าจะเป็นการบ่งบอกเอกลักษณ์ของท่านนะคะ เพราะท่านทำนิ้วมือไม่เหมือนทั่วไปนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ พระกิ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะเดี๋ยวน้องส่องหน้าพระก่อนนะคะ ส่องหาชื่อพระแป๊บหนึ่งนะพี่นะถ้าไม่รู้จักก็ดูกันเอาเองเลย นะคะองค์นี้นะรายการที่ สามสิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเหรียญหลวงพ่อกันปีสอง สี่หกเก้านะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้านหลังเป็นหนุมานนะคะด้านหลังเป็นหนุมานเขียนที่ระลึกในงานพศสองห้าสองหนึ่งนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะองค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะด้านล่างมีพระปิดตานะคะเป็นเลี่ยมจัดชุดมาแบบนี้เลยนะคะเป็นเลี่ยมจัดชุดมาแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะรายการที่สี่สิบนะคะด้านหลังนะคะเขียนปีพศสองสี่ เดี๋ยวนะ สองสี่หนึ่ง สี่ถึงสองห้าหนึ่งสี่ร้อยปีเนื่องใน วาระโอกาสชนมายุครบร้อยปีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นพระชุดสามรายการสามองค์นะคะเป็นพระชุดสามรายการสามองค์แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูทีละองค์อย่างช้าๆนะคะเดี๋ยวดูไม่ทันนะ องค์นี้นะคะชุดนี้นะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นพญาครุฑนะคะ เป็นพญาครุฑรายการที่สี่สิบสามหลวงพ่อเสงนะคะปทุมธานีนะคะพญาครุฑปีสองห้าสองสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้จะมีเนื้อชุบรักนะคะ องค์นี้จะมีเนื้อคราบชุบรักไว้แบบนี้นะคะดำๆนะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปทรงเสมานะคะหลังเรียบรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นพระกิ่งนะคะเป็นพระกิ่งรายการที่สี่สิบแปดนะคะรูปร่างลักษณะสวยนะคะใต้ฐานเขียนสี่ห้าสี่นะคะใต้ฐานเขียนสี่ห้าสี่นะคะองค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะเป็นรูปภาพล็อกเก็ตนะคะเป็นรูปภาพล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังนะคะมีด้านหลังมีมวลสารนะคะองค์นี้นะรายการที่สี่สิบเก้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะหน้าตาชัดเจนเลยนะคะองค์นี้รายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะสวัสดีค่ะ